GPX.
พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Legend 250 Twin Mark II ปี 2021 ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่าน Facebook Live ของ GPX Thailand เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 17 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา ด้วยราคาค่าตัว 81,900 บาท มีให้เลือก 3 สีพิเศษประกอบไปด้วยสีเทาเงา ถ้ามองลึกลงไปที่เนื้อสีจะเห็นประกายสีรุ้ง สีดำเงาจะมีประกายสีแดง รวมถึงสีดำด้านก็มีประกายสีแดงเช่นกัน โดยในช่วงแรกได้มีการจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ 79,900 บาท เพียงแค่คุณผู้ชมนั้นสนใจนะครับลงทะเบียนที่เว็บไซต์ของ gpxthailand.com ก่อนวันที่ 9 ตุลาคม จำนวนจำกัดเพียงแค่ 400 คันแรกเท่านั้น รับสิทธิพิเศษ 3 ต่อด้วยกัน ประกอบไปด้วยต่อที่ 1 รับ gift voucher มูลค่า 2,000 บาท เป็นส่วนลดในการซื้อมอเตอร์ไซค์ ต่อที่ 2 ฟรีทะเบียนพรบ ประกันรถหาย หมวกกันน็อกคลาสสิกของ Legend แจ็คเก็ตยีน เสื้อโปโลของ Legend รวมมูลค่ากว่า 9,000 บาท ต่อที่ 3 ก็คือดอกเบี้ยเพียง 1.39% ของกรุงศรี ย้ำนะครับว่าราคาพิเศษ 79,900 บาท ก่อนวันที่ 9 ตุลาคม 2563 ที่จะมาถึงครับ จุดเด่นของ Legend 250 Twin Mark II รุ่นใหม่นี้ก็คือ ชุดเรือนไมล์แบบ Full LCD ที่มีสีสันสวยงามกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด มีวัดรอบ บอกเกียร์ ฟังก์ชันทุกอย่างครบ ตามมาด้วยการเปลี่ยนแฮนด์จากโช้คอัพมาเป็น handlebar พร้อมตุ๊กตาแฮนด์ที่ปั๊มโลโก้ Legend ใหม่ รวมถึงโลโก้ Legend ข้างถังน้ำมันดีไซน์ใหม่แบบ 3D Emblem ให้ความสวยงามมากขึ้น โดยยางแก้มถังยังคงดีไซน์เดิมนะครับ ป้องกันรอยจากการที่หัวเข่าหนีบ จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือโช้คอัพหน้าหัวกลับแบบ Upside Down มาพร้อมกับระบบดิสเบรกหน้าคู่ 2 ลูกสูบต่อข้าง ต้องบอกเลยครับว่าจุดนี้เป็นจุดขายสำคัญของ Legend 250 Twin เครื่องยนต์ 4 จังหวะ 2 สูบเรียง Single Overhead Camshaft 2 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันเครื่องหรือว่า Oil Cooler ซึ่งบล็อกเครื่องยนต์ตัวนี้เห็นชัดเจนครับว่ามันคล้ายๆกับของ Honda Rebel 250 ในอดีตนั่นเอง โดยสโลแกนใหม่ของ Legend 250 Twin ในครั้งนี้ก็คือ The Original Classic เร้าใจกว่าเดิม ในมิติใหม่ของสายพันธุ์ตำนาน มันคือสปอร์ตคลาสสิกดีไซน์ย้อนยุคกลับไปสู่อดีตเมื่อ 30 กว่า 40 ปีที่แล้ว ให้ความเป็นตำนานในสไตล์ดั้งเดิม ปริมาตรเครื่องยนต์อยู่ที่ 34 cc ให้พลังสูงสุด 16 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที หัวฉีด GPX FI มี 6 เกียร์ ขับเคลื่อนด้วยโซ่ของ RK 520 แบบ O-ring จุดเด่นที่สำคัญของ Legend 250 Twin Mark II ในครั้งนี้ก็คือโช้คอัพหลังของ YSS แบบ sub tank กระบอกสีทอง รุ่น G Series ภายในมีแก๊สไนโตรเจน และสามารถปรับสปริง preload ได้แบบเกลียว ซึ่งให้ประสิทธิภาพในการซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดี ชุดไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ LED พร้อมไฟฉุกเฉิน เบาะนั่งให้ความคลาสสิกลงตัวในสไตล์ของ Legend ขับขี่ทางไกลได้อย่างสบายๆ ด้วยตำแหน่งแฮนด์ที่สูงขึ้น ขับขี่ง่ายขึ้น นับเป็นการสานต่อความสำเร็จของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกในตระกูล Legend ที่เริ่มจาก Legend 200 เมื่อเกือบ 5 ปีที่แล้ว ผลิตในประเทศไทยและมีการส่งออกไปยังอีก 7 ประเทศ ทำยอดขายได้มากกว่า 50,000 คันในช่วงที่ผ่านมา โดย Legend 250 Twin เปิดตัวครั้งแรกวันที่ 13 สิงหาคม 2562 มาถึงวันนี้เป็นเวลา 1 ปีพอดี กับ Legend 250 Twin Mark II ซึ่งได้สร้างปรากฏการณ์ยอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 ในคลาส 200 ถึง 250 cc ในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้ ย้ำนะครับว่า Legend 250 Twin ทำยอดขายสูงสุดในคลาส 200 ถึง 250 cc ในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2563 โดยมี Honda CRF 250L มาอันดับที่ 2 Honda CRF 250 Rally อันดับที่ 3 Kawasaki KLX 230 อันดับที่ 4 และ Legend 200 อันดับที่ 5 และนี่ก็คือบทพิสูจน์ว่า Legend 250 Twin นั้นคือสปอร์ตคลาสสิกยอดนิยมอันดับที่ 1 ของเมืองไทยในขณะนี้ครับ